ສະບາຍດີ ມື້ວັນທີ ສິບເອັດ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม เนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านเวลาไปโดนพอสมควรเฮาก็บ่ได้อัปเดตเนาะตั้งแต่ตอนทอยอันเทพื้นเนาะจนมาฮอดมื้อนี้มาเบิ่งเลย นี่ เสากับเพิ่นเทเรียบร้อย และตอนนี้เพิ่นกำลังอ่าสานบ่หรือว่าเฮ็ด รองรับน้ำหนักกันนะเพื่อเทชั้นสองเนาะมาเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็แบบมันเข้ายามฝนเนี่ยมันก็เลยแบบค่อนข้างว่า จะแบบมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็กำลังพุ่นเนาะเพิ่นน่ะอยู่ชั้นสองอยู่พุ่นเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเออเนาะถ้าหากว่าบ่มีพวกเพิ่นนี่แม่นเฮือนเฮาบ่แล้วแล้วจังใดก็ได้เนาะแล้วแล้วบ่
ยัง
นี่จักมื้อสานอันนี้ฮะ
ยัง
ฮะ
ยังอีกสองสามมื้อเนาะ
อีกสองสามมื้อเนาะเป็นพญาเนาะเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อ เออ
คันฝนบ่ตกเนาะ
เออฝนตกกันบ่อ่ะช่วงนี้มันก็เลยเฮ็ดยากกันบ่
แม่น
บัดแดดก็ว่าแดดฮ้อนโพด
อ๋อคันว่าแดดน่ะเฮ็ดเวียกได้แดดฝนตกมันเฮาลิ้นไผเนาะ
<laughs> เออ เออ เพราะว่าพวกเพื่อนนี่บ่ย้านแดดเนาะแต่ว่าย้านฝนอันนี้นะเออ
ฝน
แดดน่ะเพิ่นบ่ย้านสู้ตายก็บ่เป็นหยังก็เข้าใจเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้เนาะเฮาก็บ่ได้ฟ้าวจังไดก็เนาะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสองเนาะแล้วก็สิให้มุมโดรนงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งนี่โอ้โห ปีเตกับมือเด้อพี่น้องเด้อโอ้อืมอืมอืมนี่โอ้โหเนาะฝนตกหลายเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้นุ่งชุดเท่ๆเนาะเออ มีแต่ชุดมีแต่ชุดพร้อมเปียก เออเบิ่งปักเสียบเพิ่นน่ะเว้ยถึกไฟอยู่หั่นเออถึกน้ำอยู่หั่นเอเนาะโอ้โฮคักๆๆๆๆก็ก็สิเป็นประมาณนี้แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิใช้เวลาโดนพอสมควรสำหรับ อี พี สามของพวกเราเนาะเดี๋ยวเทื่อหน้าเราสิมาอัปเดตสู่ทุกคนนั้นได้เห็นตื้มอีกนำกันว่าขั้นตอนต่อไป จะเป็นจั่งใดต่ออ้าวเบิ่งได้ระวังเด้อในปักเสียบหยังหั้นเด้อยามนั้นน้ำฝนเข้าไฟ ฟ้ามันจะช็อตได้นี่เนาะความสูงแบบนี้เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะคลิปนี้นะเออ เดี๋ยวพ้อกันใหม่อีกใน อี พี ต่อไป <laughs> เนาะนี่โอ้วิวโคตรได้โคตรดีเนาะสูงแท้สูงว่าพี่น้อง เจอกันบ๊ายบาย มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสามเนาะก็คือเฮือนของต้อมและก็น้องหรือว่าเฮือนของน้องและก็ต้อมก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนของการเทชั้นสองแล้วนี่ทุกคนนี่เนาะแล้วก็รู้สึกว่าฝนตกตอนนี้นะโอ้ยฝนมาเดี๋ยวเอาอุปกรณ์หนีก่อน โอ้ยฝนมาอ่ามื้อนี้ก็เป็นเวลามื้อนี้วันที่เก้าเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบสามพี่น้องเฮือนของพวกเราพร้อมน้องก็ได้มาฮอดขั้นตอนการเทชั้นสองกันแล้วนี่บรรยากาศมาพร้อมกับฝน <laughs> ฝนจักสิลงบ่หรือว่าจักสิเป็นจังไดก็ยังบ่ฮู้เอ้าเบิ่งไปนำกันพี่น้องสบายดีทุกคนมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปด สองพันยี่สิบสามเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงซึ่งมาอัปเดตเฮือนกันเนาะก็เป็น อี พี ที่สี่กันแล้วคาดว่าจื้อบ่ผิดเนาะแต่เทิงว่าเป็นการเทคานเพื่อจะเฮ็ดหลังคาเนาะตอนนี้รถเพิ่นก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเฮาก็มาช้า ก็ถือว่าได้ไปหลายเติบแล้วไปหลายเติบพอสมควรเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าทุกคนที่ว่าติดตามคลิปตั้งแต่ Ep สาม Ep สอง Ep หนึ่งนี่มาหันอาจจะยังบ่เห็นหลายขนาดนี้เฮาก็ปะช่วงไปหลายเติบมา อี พี นี้ก็เลยว่าเอามาเห็นบัดเดียวเลยซะเนาะโอ้ลางเทคานเอาเทคานเพื่อเฮ็ดอ่าเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดเตรียมมุงหลังคาโอ้ยนี่คือภายในบรรยากาศภายในเฮือนเนาะก็ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังเหลือแต่ก่ออยู่ทางด้านลุ่มและมือนี้ก็กำลังจะเทคันไดขึ้นไปชั้นสองหากก็เคยเบิ่งแบบจริงจังว่าการเฮ็ดคันไดก็จะเฮ็ดจังใดเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาหั่นบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งบ่ได้ฮู้อีกว่าเขาจะเฮ็ดจังใดที่แต่ว่ามันเฮ็ดง่ายๆที่จริงแล้วโอ้มันมีกระบวนการที่ซับซ้อนหลายเนาะในการมัดเหล็กในการค้นเหล็กอีหยังต่างๆนั่นล่ะเออเดี๋ยวอธิบายให้ทุกคนได้เบิ่งและก็ถ่ายไว้เพื่อเป็นความทรงจำของของครอบครัวของพวกเราเนาะบางทีอาจบางทีมีรู้ลูกอาจจะได้มาเบิ่งเนาะในคลิปนี้อย่างแบบเชียร์นะมาเบิ่งเฮือนว่าก่อนมันจะแล้วมันเป็นจะได้แน่เนาะอาจจะถ่ายเอาไว้ให้ลูกให้เต้าเบิ่งอะไรเนาะเอ้าเดี๋ยวเฮาสิพาขึ้นไปทางเทิงอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องท่าจังหวะเนาะ
จ้างไปแล้ว จ้าง ที่วิชาการเรามาบอกต้นว่าว่าเรา
ตาย
แก่คนจ้างเลยใน
มาเลยมาเลยมาตอนนี้ถึงขั้นตอนของการเฮ็ดคันไดครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออจังหน่อยนี่
แต่ก็เฮาระวังเลยเด้อตรงนี้มันโค้งโค้งใส่ตาเด้อ
ไดรี่ก่อน
ได้ครับ จักมือเฮาสิแกะอันอันนี้ได้
ตัวข้างในเนี่ย
เออ
เอออย่างต่ำกับสองทิศครับข้างใน
สองอาทิตย์แกะ
สองสองหาสามทิศ
โอ้
ตัวถ้าเป็นคานแหละประมาณสามหาสี่ทิศสามอาทิตย์อย่างต่ำหาหาเสาห้าเสาแปดวัน
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกอื่นได้ปกติ
แม่น
ที่แต่เฮาบ่เฮาบ่เอาตัวไม้ค้ำมันแม่นบ่
บอกแก้ตัวหลุด ตัวแบบข้างนั่นแหละแม่นนะ
อ่าตัดมาเป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดสองพันยี่สิบสามเนาะหลังจากที่เฮาเทคานเทิงครับแม่นบ่สร้างเขาเอิ้นว่าเทคานเทิงแม่นบ่คานเทิงมาบัดนี้ก็ เพิ่นแกะแล้วเนาะผ่านไปประมาณ สองสาม มื้อเพิ่นแกะแล้วว่าตามหลักวิชาการก็บ่ได้เป็นหยังเนาะบางเทื่อคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้อาจจะว่าเฮ้ยเป็นหยังคือว่าฟ้าวแกะแท้มันบ่ได้มาตรฐานแต่แต่อันนี้เพิ่นก็เฮาเฮ็ดโดยผ่านวิชาการเนาะสร้างเนาะ เออชีนะแล้วอันนี้คือบรรยากาศของชั้นสองเนาะคือนี่เพิ่นก็ยังตีคอกตีโค้งแต่ว่าโค้งที่ว่าค้ำนี่นะ เพิ่นยังบ่สามารถแกะได้เทื่อต้องให้เพิ่นรับน้ำหนักให้ได้ยากขั้นต่ำประมาณ สองสาม อาทิตย์จึงจะแกะนี่เนาะอันนี้สร้างใหม่ เอออันนี้ก็คือเป็นบันทึกเหตุการณ์ไว้เพื่อเวลาเฮือนแล้วเนาะก็สิมาเปิดได้เบิ่งว่าเฮ้ยเฮือนมันแล้วหรือย้อนไผนี่เนาะนี่ย้อนซ่า สี่ห้าคนอยู่นี่เนาะเออเพิ่นเฮ็ดให้แบบเต็มที่เมาก็เมาเต็มที่ ฮักก็ฮักเต็มที่ <laughs> เนาะเอานี่ตากล้องถ่ายให้เบิ่งนะบรรยากาศนี่นี่นี่เออนี่ เบิ่งคือแบบบอกกว้างเนาะแต่คิดว่าถ้าหากว่าแกะไม้ไม้แบบตัวนี้แล้วมันน่าจะกว้างอยู่คิดว่าเด้ สร้างกับเพิ่นถือว่าน่าฮักเนาะเพิ่น ให้เพิ่นช่วยหยังเพิ่นช่วยให้เนาะอันนี้เฮาก็ให้ร่างเฮ็ดขั้นใดเนาะเฮือนใหญ่เฮายังบ่แล้วแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดเฮือนน้อยซะก่อนเพื่อไปอยู่ นี่เพิ่นจะตัดไม้แล้วบัดนี้ เนาะอันนี้ก็กำลังเพิ่นกำลังตีตีแบบเพื่อให้เทดังว่าซั่นเด้ ในศัพท์ของวิชาการหรือว่าทางอันนี้เพิ่นเนาะดังเฮาบ่ฮู้ดอกรู้แต่ว่าเพิ่นว่าซื่อๆไปบ่อนแต่มุงหลังคานะแม่นดัง เออ ก็ถ้าเบิ่งนำกันนี่แหละว่าออกมาจะเป็นจังไดแล้วก็คลิปนี้หันจะ on air ตอนใดแล้วก็สิห่างกันดนนานส่ำใดก็ต้องท่าติดตามเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮือนนี่น่ะจะแล้วมื้อใดเนื่องจากว่าตอนนี้ในณตอนนี้เงินเฮากำลังจะหมดเนาะตอนนี้ครับท่านผู้ชม เออ เงินกำลังจะเบิดก็คือสิได้หยุดซะก่อนหยุดหลังจากมุงหลังคาแล้วหลังจากนั้นเราก็จึงหาเงินได้อีกจำนวนหนึ่งแล้วเราก็จึงจะเริ่มเริ่มก่อเริ่มมีหยังแบบซี้หั้นน่ะเนาะก็ถือว่าก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องขอขอบใจบริษัทอันรับเหมาเนาะ Dream House เนาะที่ว่าเพิ่นออกแบบให้แล้วก็เพิ่นดูแลจัดการให้ค่อนข้างว่าเพิ่นก็บริการดีเนาะเพิ่นหาช่างดีๆมาให้แบบซี้หั้นน่ะเพิ่นก็มีช่างแต่ละคนก็น่ารักน่ารักน่ารักเออเฮ็ดเวียกมื้อหนึ่งก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงที่เหลือก็แม่นพักผ่อน <laughs> นี่เนาะเบิ่งไว้เด้อนี่หน้าตาแต่คนแต่ของถ่ายไว้แน่นี่คันคันเฮือนเฮาบ่มีช่างนี่พวกเพิ่น ห้าหก คนนี่นี่แม่นจะบ่แล้วได้เนาะวิชาการก็สำคัญทุกส่วนคือสำคัญหมดเนาะผู้ลงมือแม่นผู้นี้แต่ว่าผ่านการตรวจมาตรฐานก็คือต้องแม่นผ่านวิชาการอ่าเนาะก็สิมีแต่ซ้ำนี้มาอัปเดตเดี๋ยวเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อี พี นี้มันอาจจะเป็นหลายมื้ออย่างแน่เพราะว่าเฮาจะถ่ายแบบเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยจังซี่นะฝากไว้อ่าแล้วเจอกันในมื้อต่อไปอาทิตย์ต่อไปเดือนต่อไปว่าจะออกมาเป็นแบบใดอ่าเนาะทีนี้ว่าปิดคลิปแล้วเนาะพอดีว่าวิชาการใหญ่เพิ่นมาเนาะเพิ่นมาพร้อมแบบ
เจ้าแม่นแล้ว มากวดเวียกเราต้องมีแบบแผนนำเดะอ้ายเดะ
เออเอาอยากอยากรู้หยังเนาะเดี๋ยววิชาการใหญ่จะบอกนี่
เนาะนี่ อ่าคือตามแบบเนาะ คืออันนี้มันจะใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ มัน มันจะเท่าๆกัน แต่ว่าปกเอี้ยมเราหั้นสามารถยับเข้าได้แบบส่วนต่าง ส่วนเราระยะห่างอะนะ มันจะแบบเป็นบล็อกเป็นบล็อกต่อกัน
เออ
แต่ว่ารู้สึกว่าแถวนี้มันจะใหญ่กว่าบ่
ปกติ อันถามสร้างแล้วเขาเทได้สองแบบเนาะส่วนว่าเล็กอันนี้ซีโกโดเกเดนี่หันแม่นเอ่อทางวิชาการทางโครงการเพื่อนหั่นน่ะคิดมาเพื่อไว้ให้เฮาบางทีเฮาอาจจะอยากมีเกิดมีการดัดแปลงเพิ่มนั้นเพิ่มนี้แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่อยากจะดัดแปลงอิหยังก็คือเขาเจ้าก็จะตัดออกให้
อือฮึ
ได้บ่ได้มีปัญหา
เจ้า
เนาะเพราะว่าถ้าว่าบางเทื่อเฮาเฮาเฮาเฮ็ดเป็นห้าวเป็นห้าวยาวจนจำแบบนี้เนาะตามแบบแล้วมันจะเป็นแบบนี้แม่นบ่
อา
แต่อันนั้นบางเทื่อเราอาจจะเฮ็ดแบบจำ
เจ้าเจ้า
จำมาเลยฉะนั้นมันมันจะต้องมีเสาที่ที่ว่าเอาไว้รับน้ำหนักรับแรง
อือ ๆ
เออเนาะส่วนว่าอันแบบนี้เฮาอั่นเขาเจ้าจะเฮ็ดให้เฮาขึ้นมาแต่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 ตามแบบนี้แหละ
บ่บ่บ่แม่นเจ้าอธิบายผิดแล้ว อ่า ความหมายน้องก็คือว่า ตัวนี้มันจะเป็นบล็อกน้อยกว่าเนาะ แต่ว่าทางกลางรู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าธรรมดา อ่า ทางขึ้นกับทางนี้มันจะขนาดเท่ากันนะเจ้า
เอ่ออันนี้เนาะอันนี้แบบมันยังบ่แล้วเนาะนายช่างก็อยากฆ่าคือกันเนาะ
อ๋อ
<laughs> เนาะแต่ว่าคืออันเนี้ยน่าจะบ่มีปัญหาเนาะนี่นะนี่นะคือออกแบบมาเรียบร้อยกันแล้วเออต้องถ้าให้โครงการของเราเฮ็ดไปสำเร็จเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วเราจะได้เห็นว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นจั่งใด
เดี๋ยวพอดีว่าน้องไทยพูดไปรู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นใหญ่คือกันเนาะ
อะฮะ
แล้วก็ธรรมดาตัวนี้กับตัวนี้จะซ้ำกันสามจะซ้ำกันนะแต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่านะ
อ่าถ้าว่าอั่นเอื้อยสังเกตเบิ่งเนาะอันนี้หั่นมันจะบ่เห็นเสาเนาะเอื้อยเนาะเห็นบ่มันจะบ่เห็นเสาก็คือสร้างเพิ่นอาจจะก่อให้เนียนไปกับเสาเลยเนาะคิดว่าตามนั้นเลยนะพี่น้องเนาะเอ้าก็ถือว่าเป็นการอันสอนรู้สอนเห็นของพวกเราสองคนเนาะเพราะว่าเราก็บ่แม่นช่างก็เลยว่าเออเห็นเห็นมันออกมาบ่เป็นตามแบบก็เลยเกิดมีความสงสัยแต่ก็ต้องถ้าเบิ่งตามตัวจริงเนาะเราก็ต้องได้ไปถามวิชาการใหญ่เจ้าของโครงการเพิ่นล่ะก็คือสิบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามแบบแต่เราอาจจะยังจินตนาการบ่ฮอดขั้นนั้นเพราะว่าเราก็บ่รู้เด้ว่ามันจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะเอ้าเดี๋ยววาร์ปไปในมื้อต่อไปกันเลยสบายดีวันที่หนึ่งเดือนเก้าสองพันยี่สิบสามพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ดำเนินการมาฮอดถือว่าครึ่งทางละถ้าหากว่าแล้วเทดังเทเสาเทดังอย่างนี้นะก็ถือว่างานของเราเสร็จเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ว่าสร้างเพิ่นแต่กับวิชาการเพิ่นประเมินเบิ่งเนาะคืออันอันนี้มันก็จะเป็นเวียกใหญ่ๆเวียกหลักๆเนาะสำหรับการเฮ็ดเฮือนนี่มันค่อนข้างว่าอาจจะใช้เวลาแน่แล้วก็อาจจะใช้วิชาการที่ว่าเก่งๆแน่แบบที่เนาะวิชาการเฮาถือว่าเออก็เป็นคนบ้านเดียวกันเนาะเพิ่นก็ถือว่าเก่งเนาะเรียนรุ่นๆเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าหากันมาเจอกันพอดีว่าเฮาหาบริษัทเนาะบริษัทดีมเฮามาเฮ็ดเบิ่งเรื่องของการเฮ็ดงานอิหยังให้แล้วก็พอดีบริษัทนี้ก็มีวิชาการนี้เนาะมาให้เบิ่งให้ต่อก็เลยว่าเออคักๆเนาะคนบ้านเดียวกันร่วมอย่างนี้ก็ง่ายโดยพื้นฐานก็เออเนาะแม้ผู้ใดที่อยากใช้บริการบริษัทนี้ก็ถือว่าร่วมง่ายอยู่แล้วเจ้าของบริษัทเพิ่นใจดีเนาะอันนี้ก็นี่กำลังจะเทแล้วเนาะคือตอนนี้ฮะจะเทขึ้นชั้นสองแต่ว่าเขาจะบ่ได้อันเอารถมายิงขึ้นไปเนาะเนื่องจากว่ามันยังเหลือน้อยเดียวหนึ่งเนาะคันสิเอารถมามันก็กระเทินหั่นน่ะเนาะก็เลยว่าเอาคนเอาไอ้น้องสร้างเข้ามาหลายๆซะแล้วก็อาจจะลำเลียงขึ้นเอาผ่านก็จะมีสายแค่เบิร์ดเนาะดึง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 ขึ้นไปเนาะก็จะประมาณนี้แหละ
เลิศเลิศหนักหนักกว่านั้นลงนี่สูงกว่า อ่า
วิชาการอันนี้ก็ได้ใช้น้ำยาที่ครับคุณ หรือว่าหรือว่าแบบแบบทั่วไปคือแบบห้องกอยเอานี้หรือว่าจังได
ตัวนี้วะ ตัวนี้ว่าอันตัวนี้เป็นเขาใส่น้ำยาธรรมดาแต่บ่ได้แม่นกันซึมนะ
อ๋อ
เป็นน้ำยา แบบโครงสร้าง คันเฮาที่พื้นดาดฟ้าอย่างเงี้ยต้องใส่กันซึมพื้นห้องน้ำ
มันมีอาการซึมการซึมมันก็เป็นผงนี่หรอปะ
บ่เป็นน้ำเป็นน้ำยากันซึมผสมกับคอนกรีต
มันสารเคมีเนาะอันนี้เนาะมันนำปฏิกิริยากันเอง
แม่นแม่น แม่น
ถือว่ายังรับงานได้เพิ่มอยู่อะถ้าสมมติว่ามีคนนั้นอยากจะไปให้เฮ็ดงานให้
ยังได้อยู่ยังหับได้อยู่
เออเนาะหรือว่าบริษัทใดสนใจเพื่อนก็ติดต่อหาเพิ่นได้
เออ
วิชาการปักใช่ปะ เก่งที่สุดแล้วจากที่เราเคยพอมาเนาะเพราะว่าทำหาได้ครั้งแรกได้เจอเพิ่นก็เออรู้สึกว่าสบายอกสบายใจในการในการปลูกสร้างในครั้งนี้ก็บ่ได้มีความกังวลมีอย่างหลายเนาะที่สำคัญอีกอันนึงก็ต้องขอขอบใจเนาะบริษัทอ่ะทีมเฮาเนาะที่ว่า
เออ แม่น
เพิ่นเอาวิชาการดีๆแบบนี้มาให้ คือว่าตอบโจทย์กับคนที่บ่มีความรู้เรื่องการปลูกสร้างเฮือนเนาะใครอยากเริ่มต้นปลูกสร้างเฮือนนี้ บ่มีความรู้บ่เป็นหยังขอแต่มีเงิน <laughs> เนาะช่วงนี้ก็เละนักแฮงแล้วตัวนี้ก็คือสิได้โจะก่อนเนาะขอวิชาการเพิ่นขอบริษัทเพิ่นนั้นโจะกันซะก่อนเนื่องจากว่าสัญญาเฮา ที่ว่าเซ็นกันก็ เป็นฮอตโครงสร้างอันนี้แม่นเขาจะเรียกว่าโครงสร้างแม่นบ่
แม่นโครงสร้าง
คือยังบ่ได้มีการก่อสร้างใดๆคือว่าเวียกก่อสร้างนี่เขาจะเอิ้นเป็นเวียกหยังสถาปนิกบ่
แม่น แม่นเรียกสถาปัตย์เรียกก่อโบกเรียกติดกะโหลเป็นเรียกสถาปัตย์ละ ตัวนี้เป็นเรียกโครงสร้าง
เฮาให้บริษัทเพิ่นเฮ็ดแต่โครงสร้างเนาะเนื่องจากว่าเรทเงินเนี่ยช่วงนี้มัน เนาะมันบ่ไหวแฮงเนาะแต่ว่าเฮาบ่ฮู้อนาคตที่ว่าเฮือนแล้วแล้วอาจจะมีคนเบิ่งอีกนี่บ่ฮู้ว่าเรทเงินมันจะเท่าใดเด้อมื้อนี้อ่ะเรทเงินมันอยู่ประมาณอ่ะ
อ่า
หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนแปดสิบพัน วานนี่ไอ้
แม่นแม่น
หกแสนแปดสิบมันจะไหลไปไปซื้อสายไฟมาเลยนะบอกไปซื้อสายไฟมาเลย
อ่าอ่า
แน่แล่นเข้าตู้ เนาะ แล้วก็ดอลลาร์ก็หนึ่งดอลลาร์ก็ประมาณเท่าไหร่ในเรทของธนาคารเนาะที่ว่าแจ้งอะประมาณสิบเก้าไปปลายแต่เข้าไปที่จริงเรทนอกอะนะที่มันมันเคลื่อนไหวกันนะมันเหยียบไปสิบเอ็ด สองพันแล้วสินะมันก็ค่อนข้างเอาโอ้ ยุ่งยากพอสมควรก็เลยว่าอาจจะโจะกันซะก่อนเนาะโครงการของพวกเราวันนี้ก็อาจจะ ถอนเงินเนาะเก็บเงินอีกจักหอบหนึ่งบ่ฮู้ว่าสิได้หลายน้อยส่ำใดแล้วก็จึงค่อยเริ่มเฮ็ดไปเทื่อละสเต็ปสเต็ปไปนี่เนาะสำคัญคือเวียกโครงการเออเวียกโครงสร้างเนาะเออ รู้สึกอุ่นใจแล้วเมื่อมีบริษัท บริษัทรับเหมาก่อสร้างเพิ่นมาดูแลจัดการให้ในในส่วนนี้เนาะค่อนข้างดีเลย ไปเดี๋ยวเจ้านายพาไปเบิ่งบรรยากาศอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สี่ บ่ อี พี ห้า อี พี ห้า ครับกับโบจีกัน มาเบิ่งเนาะว่าขบวนการเฮ็ดเวียกประเทศจังได ที่จริงไปแล้วแล้วแม่นเอ่อเวียกตัวอื่นแล้วแม่นพวกเราใช้ รถและก็ใช้อันอันยิงมาเนาะหลายๆคนที่ว่าติดตามซีรีส์ของพวกเราตั้งแต่ต้นมาก็คือสิเห็นว่ามีขบวนการอีหยังจังใดแน่ อันนี้จะเป็นขั้นไดพี่น้องนี่ขั้นไดเพิ่นก็ยังบ่ได้แกะแบบเพื่อโทษนะบ่อยากขึ้นไปหลายเนื่องจากว่ามันจะเป็นการขัดขัดขวางกีดขวางเพิ่นเนาะในการเฮ็ดเวียกนี่เนาะอันนั้นจะเป็นเป็นดั้งเนาะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซั่นน่ะอยู่ไปปลายๆนะบ่อนที่เราจะใส่เหล็กแล้วก็เตรียมมุงหลังคานี่
เทเสากันเลยเทเสาแล้วเราก็เริ่มเลย
มาเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเนาะหวังว่าสิบ่ได้ไปรบกวนเพิ่นหลายเกินไปนี่นี่เนาะในวันนี้เพิ่นมีนายสร้างมาหลายเนาะอันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าเนาะนี่ <laughs> อ่าระบบอัตโนมือ
<laughs> รุ่นนี้มันไวอะนะ
รุ่นนี้ไวเนาะเขาเอา
รุ่นรุ่นไฟฟ้าเลยซ่าบ่ทันใจอ่ะรุ่นนี้เลย
เออนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วโอ้ระวังนะเจ้านายอันขี้ปูตกใส่หัวนะพี่น้องถอยออกมาก่อนสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากปลูกสร้างเฮือนอีหยังแบบชี้กะเนาะ
ไปเทศ
คือ
ไปไหม
ถ้าหากว่ามีเงินหาเงินได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะคิดว่าไหวแน่แล้วก็อยากให้ลงมือเฮ็ดโลดเนาะบ่ต้องท่าให้เรทเงินลงเนื่องจากว่าเบิ่งจากสภาพเศรษฐกิจในณตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสามนี่คือมันคือสิบ่ลงให้แล้วแหละแล้วปีหน้ามันอาจจะอาจจะไปไกลกว่านี้อย่างแบบนี้นะก็เลยว่าเออเนาะก็เลยตัดสินใจที่เฮ็ดเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งตอนนี้ก็เทดังหรือว่าเสาทางด้านเทิงนะเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะคือก็ใช้เวลาพอสมควรนี่แล้ววันนี้เพิ่นก็อาจจะเอาปูนเรือเนาะทางบริษัทเพิ่นว่าเพิ่นจะเทลงเป็นกันเปื้อนเนาะไว้ให้เลยว่าซั่นเด้นี่อันนี้จะเป็นขั้นไดทางด้านหน้าของเฮือนเนาะที่จริงก็บ่ได้รวมอยู่ในโครงการแต่ว่าเพิ่นสั่ง
ปูนมันเหลือ
ปูนมาปูนปูนมาเหลือสั่งปูนมาเพื่ออะไรเออมามาเพื่อเออแล้วก็เทลงนี่ให้ซั่นเด้
เออปูนมัน เฮ็ดเฮ็ดกันเปื้อนขั้นใดให้เลย
เป็นกันเปื้อนขั้นไดให้เลยว่าซั่นเด้
เติมน้ำแล้วบอก
คิวหนึงมันจะเป่า
คิวหนึ่งก็ไล่ตามสูตรหนึ่งสองสามครับประมาณเจ็ดเป่า อันหนึ่งสองสองกับเก้าเป่า
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายเนาะสำหรับการสร้างเฮือน อันในแบบซีรีส์ของโครงสร้างเนาะส่วนว่าทางด้านสถาปัตย์บ่เป็นการก่อโบกตัดตกแต่งอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเราให้ทางบริษัทดีมเฮาส์เนาะเพิ่นเป็นผู้จัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็ขอบใจวิชาการเนาะทุกคนที่ ที่มาเบิ่งเฮือนของเฮาในณตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างว่ารู้สึกภูมิใจ บางคนอาจจะแปลกใจว่าเป็นอย่างมื้อนี้คือบ่เห็นเมียเนื่องจากว่าเพิ่นก็ติดภารกิจของเพิ่นเนาะก็เลยว่าส่งตัวแทนคือคือผัวนี่ล่ะมาเบิ่งแทนเนาะก็ต้องขอขอบใจสำหรับบริษัทดีเมาส์บริษัทที่ออกแบบมาผู้ใดที่ว่าสนใจก็สามารถติดต่อหาเพิ่นได้เพิ่นก็บ่ได้อั่น
เต็มก็ได้
บ่ได้จ้างเราโฆษณาหยังดอกเนาะแต่ว่าเรา เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะแล้วก็รู้จักเป็นการส่วนตัวแหน่หน่อยหนึ่งซี้นะแล้วก็ตามด้วยเรื่องการบริการของเพิ่นค่อนข้างว่าเออ เฮ็ดดีก็เลยว่าเอามาบอกต่อให้ทุกคนนั้นได้ลองไปพิจารณาเนาะลองไปสอบถามเบิ่งถ้าว่าสนใจอยากจะปลูกสร้างเรือนเนาะทุกคนเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดให้อยู่นี่
ตายถึงชีวิตมึงยัง
เขาบ่ได้กินแล้วเนาะแนวเนี่ยเขามามุงๆเนาะ
เออ สิยุดก็ยุดบ่ได้ปูดมันสิแก่
เนาะสิส่งซ้ำกับเช้าส่งบ่ายกับส่งบ่ายเนาะอันนี้มากลางเลยเว้ย เราก็ต้องขอขอบใจเนาะนี่เนาะนี่ เนาะนายช่างทุกคนที่ว่าตั้งอกตั้งใจเนาะจ้างเต็มที่สู้สนอดทนกันมาหลายเดือนพอสมควร สี่ห้าหกเจ็ด แปดประมาณห้าเดือนหกเดือน
ล้างล้างกระบะไว้เลยนะ
เนาะก็ถือว่า
ปุ๊ไม่อย่างก็ล้างไว้เลยนะ
โอเคกันเลย นี่ให้บ่นี่อ่ะขอขอถ่ายขอถ่ายเพิ่นหน่อยนี่อันนี้ก็ถือว่าคันบ่มีเพิ่นนี่เฮือนเฮาก็สิบ่แล้วได้นี่เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ปุ๊เอาไปไว้ใช้สนามอื่นต่อ
ในการเฮ็ดเฮือนเฮาให้สำเร็จนี่แต่ละคนนี่มันมีส่วนร่วมเบิดเนาะบ่หลายก็น้อยเออ ส่วนร่วมหลายสุดก็มีนี่อีกตัวนึงก็คือนี่วิชาการเนาะที่ว่ามา ติดตามดูแลตั้งแต่ต้นตั้งแต่มื้อแรกๆจนฮอดมื้อนี้เออ เนาะ
สำเร็จเนาะ
จนสำเร็จเพราะว่าที่จริงก็ยังถ้าหากว่ามีเงินก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งให้อยู่แต่ว่าเบิดเงินจ้างแล้วว่าซั่น <laughs> เนาะเลทเงินมันบ่ไหวแฮงพี่น้องเลยเนาะบ่ไหวแฮงช่วงอันนี้นะเนาะเดือนเดือนเก้านี่วันที่หนึ่งเดือนเก้าสองพันยี่สิบสามนี่บันทึกไว้รถนี่กับเลทเงินมันหนักหน่วงแฮงแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าอนาคตนี่มันอาจจะหนักกว่านี้บ่อันนี้ก็ต้องทาติดตามนำกันเนาะว่าเฮือนเฮาจะแล้วภายในปีใดหรือว่ามื้อใดเดือนใดเนาะอันนี้ก็ต้องทาติดตามนำกันการแค่ขึ้นซีก็โดดจะได้อย่างวันที่เราไม่โครงสร้างนะเนาะ
ฮอดดังนี่โครงสร้างเรียกหลังคาแล้วก็เป็นเรียกหลังคา
เดี๋ยวเรามาโครงสร้างนะสร้างเรียบร้อยเนาะอ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นอะไรสร้างเลิศ
ส้มเชยส้มเชย
สมเสือเออสันตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะเวียกโครงสร้างเนาะเอออดทนกันมานี่ อันนี้ก็คือนี่เนาะสร้างที่ว่าดูแลหลักๆกับผู้นี้อีกนี่เออ
เอาตัวนี้ยังไม่ทันล้างเลยตัวนี้เป็นล้างเลยก็
นายหมดเด้อ
อืม
จุงโต
ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะสำหรับเฮ็ดการเฮ็ดโครงสร้างเนาะ
อย่ามันบ่ล้างล้าง มันมันบ่ได้ระดับมันมันบ่ติดแนวมันก่อนว่ามันได้ระดับแต่ว่าให้มันเที่ยงกัน
ยังอีกอันหนึ่งก็คือเฮ็ด มุงหลังคาแต่ก็ต้องมีอีกทีมหนึ่งเข้ามา แต่ว่าการมุงหลังคานี่เราก็ยังให้บริษัท Dream House เพิ่นเนาะเป็นผู้ดูแลจัดการให้เนาะก็จะเป็นอีกโตอ่าอีก
เพราะว่าให้มันเที่ยงกัน มันบ่ได้ระดับ
step หนึ่ง step สุดท้ายของโครงการของเพิ่นที่ว่าเพิ่นดูแลพวกเราเนาะคือการเฮ็ดงานนี่สำคัญอันหนึ่งคือต้องมีวิชาการเด้อเนาะ
อ๋อละ เจ้าไปเอาของกินให้เขาเจ้าเพื่อไปแก้
คืออยากให้มันได้มาตรฐานหรือว่าอิหยังก็ต้องให้มีวิชาการ ต่อให้มีช่างที่เก่งอิหยังก็ตามเนาะเรารู้สึกว่าก็อยากให้มันมีแบบวิชาการมา
อันนั้น เดี๋ยว นี่คือสิบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่สนาม
เบิ่ง มาดูแลมันจะเฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามั่นใจ
เดี๋ยวไปลิ้นไพ่ก็ลิ้นเลย
หลายกว่า เพื่อแบบเราเองก็เป็นคนที่บ่ได้มีความรู้เรื่องการก่อสร้างเรื่องการสถาปัตย์จั่งซี้นะเนาะเออจ้างวิชาการดีสุดถ้าหากว่าเราบ่อยากเป็นจ้างบริษัทบ่อิหยังจั่งซี้ก็อาจจะต้องต้องต้องมีวิชาการหั้นแหละเออ
รีบแล้วผู้ใดเสียเงินเลย
ดีที่สุดเนาะทุกคนเนาะเอ้า
อย่าเย้ยเดี๋ยวนะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่ว่าติดตามกันมาฮอดปัจจุบันนี้เด้อเดี๋ยวเราอัปเดตกันใหม่เจอกันใหม่ใน
ผู้ใดก็อย่าเย้ยเดี๋ยว เก็บไปเก็บ
อี พี ต่อไปหรือว่าซีซั่นต่อไปของการก่อโบกเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บอกของมา